คุมหญ้านะคะเราก็จะใช้ถอนหรือตัดเอา เนี่ยเราก็ปลอดสารพิษนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แปลงต้นมันสำปะหลังค่ะ หลังจาก อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เราอยากให้หัวมันโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลาะกิ่งออกให้เหลือสักสองกิ่งไม่เกินสามกิ่งนะคะ เกี่ยวผลผลิต ราวๆ ไปปลายเดือนมานะคะ เราจะปลูกให้ดินชุ่มชื้น ปลูกต้นมันเราก็จะปลูกให้ห่างค่ะ เห็นไหมคะในเนื้อที่ก็จะประมาณ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละค่ะ ฝนมา ถ้าฝนมาให้ความชุ่มชื้นเราก็จะปลูกเกี่ยวผลผลิต ราวๆ ไปปลายเดือนเกี่ยวผลผลิต ราวๆ ไปปลายเดือนเราก็จะปลูกตั้งแต่ เดือน ราวๆเดือนปลายปลายเดือน มกรากุมภานะคะแล้วแต่ว่า ต้นสำปะหลังจะต้น งามค่ะ พาเพื่อนมาชมนะคะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูง สวัสดีค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แปลงต้นมันสำปะหลังค่ะ หลังจากพฤศจิกานะคะ หลังจากเราเสร็จจากหน้านา จากการเก็บเกี่ยวข้าวเราก็จะมาแตกกิ่งออกเป็นต้นละสองกิ่งสามกิ่งนะคะ ถ้า ปลูกพอประมาณค่ะประมาณ ฝนมา ถ้าฝนมาให้ความชุ่มชื้นเราก็จะปลูกมีเวลาแล้วค่อยจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ นี่ก็จะถือว่าเป็นปกตินะคะ เราจะไม่ได้วงใหญ่งามนะคะก็จะมีสามกิ่ง ต้นมันสำปะหลัง สวัสดีค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แปลงต้นมันสำปะหลังค่ะ หลังจากก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูง ฝนมา ถ้าฝนมาให้ความชุ่มชื้นเราก็จะปลูกจะแตกกิ่งออกเป็นต้นละสองกิ่งสามกิ่งนะคะ ถ้า คุมหญ้านะคะเราก็จะใช้ถอนหรือตัดเอา เนี่ยเราก็ปลอดสารพิษนะคะ มาเก็บผลผลิต ต้นมันสำปะหลังนะคะ ต้นมันสำปะหลังสวยงามไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปภูวรรณไทยจนจบนะคะขอขอบคุณมากค่ะ มานะคะ เราจะปลูกให้ดินชุ่มชื้น ปลูกต้นมันเราก็จะปลูกให้ห่างโค้งใหญ่งามนะคะก็จะมีสามกิ่ง ต้นมันสำปะหลัง อันนี้ก็เป็นต้นมันสำปะหลัง พันธุ์ระยองนะคะ ระยองเป็ดเกี่ยวผลผลิต ราวๆ ไปปลายเดือนแตกกิ่งออกเป็นต้นละสองกิ่งสามกิ่งนะคะ ถ้า ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปภูวรรณไทยจนจบนะคะขอขอบคุณมากค่ะ เราก็จะปลูกตั้งแต่ เดือน ราวๆเดือนปลายปลายเดือน มกรากุมภานะคะแล้วแต่ว่าพอประมาณนะคะ ปลูกกะว่าหัวของมันจะ เจริญเติบโตมาชิดกันนะคะ ก็จะปลูก ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปภูวรรณไทยจนจบนะคะขอขอบคุณมากค่ะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูงก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูง จะประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ มาเก็บผลผลิต ต้นมันสำปะหลังนะคะ ต้นมันสำปะหลังสวยงามไหมคะ จะประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ สูงใหญ่งามนะคะก็จะมีสามกิ่ง ต้นมันสำปะหลัง จะแตกกิ่งออกเป็นต้นละสองกิ่งสามกิ่งนะคะ ถ้า ฝนมา ถ้าฝนมาให้ความชุ่มชื้นเราก็จะปลูกอันนี้ก็เป็นต้นมันสำปะหลัง พันธุ์ระยองนะคะ ระยองแปดจะแตกกิ่งออกเป็นต้นละสองกิ่งสามกิ่งนะคะ ถ้าฟุตกว่าๆนี้แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์นะคะ ส่วนหญ้าก็กำลังจะขึ้น ปุ๋ยมูลโคค่ะจะทำให้ต้นมันสำปะหลัง ต้นโตงามนะคะ เห็นไหมต้นสำปะหลังก็ อันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปภูวรรณไทยจนจบนะคะขอขอบคุณมากค่ะ ประมาณนะคะ ปลูกกะว่าหัวของมันจะ เจริญเติบโตมาชิดกันนะคะ ก็จะปลูกพอประมาณค่ะประมาณพอประมาณนะคะ ปลูกกะว่าหัวของมันจะ เจริญเติบโตมาชิดกันนะคะ ก็จะป จะประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ จะประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ เราก็จะปลูกตั้งแต่ เดือน ราวๆเดือนปลายๆเดือน มกรากุมภานะคะแล้วแต่ว่า ต้นสำปะหลังจะต้น งามค่ะ พาเพื่อนมาชมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฝนยังไม่ ตกช่วง ปลายเดือนมกรากุมภาเราก็จะรอรอฝนก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูง คุมหญ้านะคะเราก็จะใช้ถอนหรือตัดเอา เนี่ยเราก็ปลอดสารพิษนะคะ เราอยากให้หัวมันโตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเลาะกิ่งออกให้เหลือสักสองกิ่งไม่เกินสามกิ่งนะคะ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูง ต้นสำปะหลังจะต้น งามค่ะ พาเพื่อนมาชมนะคะ ก็จะงามพอปานกลางค่ะก็จะมีอยู่สองกิ่ง เราก็จะ เก็บกิ่ง จะประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ เกี่ยวผลผลิต ราวๆ ไปปลายเดือน ต้นสำปะหลังจะต้น งามค่ะ พาเพื่อนมาชมนะคะ พอประมาณนะคะ ปลูกกะว่าหัวของมันจะ เจริญเติบโตมาชิดกันนะคะ ก็จะปลูกเราก็จะปลูกตั้งแต่ เดือน ราวๆเดือนปลายปลายเดือน มกรากุมภานะคะแล้วแต่ว่าก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ อันนี้ต้นเล็กนะคะ มาดูตรงนี้ก็จะเป็นต้นสูงปลูกประมาณสัก อย่างที่เราเห็นนี่แหละประมาณ ฟุตกว่าๆนะคะ แล้วแต่ช่วง ช่วงที่เราปลูกอันนี้ก็เป็นต้นมันสำปะหลัง พันธุ์ระยองนะคะ ระยองเป็ด แต่ถ้าเกิดว่าฝนยังไม่